สวัสดีสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับใครที่เข้ากลุ่มมาแล้วหารถไม่เจอนะครับ ให้มาคลิกที่ ตรงรูปแอดมินครับ ก็คลิกไปตรงหน้าหลักคำว่าหน้าหลักตรงนี้ นี่ตรงนี้ ปึ๊บพอคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าของหน้าไทม์ไลน์ของผมเอง นะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถ เจอรถที่เราสามารถนำไปโพสต์ขายได้แล้วนะครับ ก็จะใส่ไว้ที่หน้าไทม์ไลน์ผมหมดเลย สามารถ Copy ทั้งรูปภาพครับ รูปภาพ Copy ไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Copy ข้อความทั้งหมด รายละเอียดทั้งหมด Copy ไปหมดเลย แล้วก็เอาไปโพสต์ขายนะครับ เปลี่ยนเฉพาะ ตรง เบอร์โทร ชื่อเบอร์โทรเปลี่ยนเป็น ชื่อของสมาชิกเองนะครับ แล้วก็เบอร์โทรของสมาชิกเอง แล้วก็ ID Line ตรงนี้ แล้วก็มี ช่องทางการติดต่อ นะครับ ก็เปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนให้เป็นของตัวเองให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยลูกค้าเขาจะโทรหาผม นะ โทรหาผมโดยที่ไม่ผ่านตัวสมาชิกนะครับ แล้วผมก็จะไม่รู้ว่าเป็นลูกค้าของใครนะครับ ครับ มีอะไรก็สอบถามทางไลน์ได้ครับผม